สวัสดีตอนเช้า FC เพื่อนสมาชิกทุกคนครับ เดี๋ยวจะทำรายการคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้เรื่องของการเลี้ยงนกนะครับ เกี่ยวกับจักรวาลนกกรงหัวจุกนะครับ ก็เลยคิดว่า มีหัวข้ออะไรบ้างที่อยากจะให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC หลายคนก็ติดตามฟาร์มพี่เดียมาหลายปีละ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ ลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนทั้งอาหารแล้วก็วิตามิน แล้วก็ ลูกนกในฟาร์มนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกวันวันละคอนเทนต์นะครับ ความรู้วันละอย่างวันละอย่าง ถ้าเพื่อนสมาชิกติดตามหน้าเฟซนะครับ ก็จะได้รับความรู้ในแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวจะเอาคำถามแต่ละคำถามของเพื่อนสมาชิกเนี่ยที่ถามพี่เดียมาเนี่ยนะครับ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ เดี๋ยวจะมี 3 ส่วนหลักในคอนเทนต์ก็คืออาการของปัญหา แล้วก็สาเหตุของปัญหาและวิธีแก้นะครับ อันนี้จะทำให้ วันนี้นะครับคอนเทนต์แรกที่จะทำก็คือในเรื่องของการแก้นกติดคู่นะครับ เวลาเราไปสนามเราจะเจอบ่อยก็คือว่า นกเราไปเจอตัวเมียที่เขาเอาไปข้างๆราวกลับมาอาการมันเพี้ยน หรือแม้กระทั่งอาการบนราวนะครับ มันจะ มีปัญหาในเรื่องของ การร้องอยู่ดีๆ แล้วก็ มาหลุดร้องอยู่ดีๆ แล้วก็มาบินว่อนรำบ้างอะไรบ้างอาการพวกนี้นะครับ เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากการที่ได้รับอิทธิพลจากตัวเมียนะครับผม อาการหลักๆ มันจะสนใจเสียงเรียกของตัวเมียที่อยู่รอบๆนะ มันอาจจะได้ยินลอยๆมาอยู่เขาคลุมผ้าอยู่ข้างสนาม หรือว่าบางครั้ง มันจะทำให้นกเข้าใจผิดเหมือนกับนกที่บินไปมาเนี่ยนะครับ หน้านวลเอ่ยนกอะไรที่บินอาการคล้ายๆกับนกประหลอดเนี่ย ที่บินอยู่ตามข้างนอกเนี่ย มันก็จะเล็งว่าอันนั้นเป็นตัวเมียที่มันได้ยินหรือเปล่า มันก็จะว่อนนะแล้วก็จะชอบวนอยู่บนหัวกรงข้างบนนะครับ ไม่ค่อยเล่นราวไปสนใจเสียงรบกวนข้างนอก ร้องปลายปากมากกว่าที่จะร้องรบ คือนกหัวจุกเนี่ยเวลาเขาร้องก็จะมีร้องหลายแบบ ร้องรบร้องเรียกนะครับ แล้วก็ร้องกลัว เวลามันได้เห็นอะไรที่มันกลัวนะ แต่นกอาการติดคู่เนี่ยเขาจะร้องเรียกเป็นหลัก ฉะนั้นในเรื่องของการร้องจะไม่เต็มแกนไม่เต็มเสียง นกหลายๆตัวเสีย คุณภาพเสียราคาไปก็เพราะว่า อาการมันเกิดจากการติดคู่นะครับ แล้วก็วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ที่จะสอนให้วันนี้แนะนำให้วิธีแก้ก็คือ หลักการง่าย ๆก็คือว่า นกเนี่ย ในเมื่อเขา ห่วงรักมากกว่ารบ เราก็ต้องดึงใจให้เขารบมากกว่ารัก นี่คือวิธีการ หลักการง่าย ๆนะครับ คือเขาจะห่วงหาตัวเมียมากกว่าที่จะรบกับอีกตัวหนึ่ง วิธีแก้ของเราเราก็ต้องหนามยอกกับหนามบ่ง เราต้องหานกตัวหนึ่งมาประกบให้เขาตีนะครับให้เขาตีทุกวันเลยนะครับ ต้องใช้ระยะเวลา ประมาณสัก2 อาทิตย์ถึงจะหายครับ เช้ามานะครับ ใช้เวลาในการประกบตีนะครับ และนกที่เราจะเอามาให้เขาตีเนี่ยต้องเป็นนกที่สู้บ้างไม่สู้บ้าง อย่าเอานกที่ดุจนตีจนตัวนี้แพ้นะครับ มันจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ต้องเอานกที่สู้บ้างไม่สู้บ้างมาให้เขากด ให้เขาตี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 พอเวลาเขาตีเสร็จเขาเริ่มร้องลิก หรือว่าร้องอาการ พีคเต็มที่เรายกออกเลยนะครับผมยกตัวอย่างให้นะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูคู่หนึ่ง นะครับวิธีการในการแก้ นกที่ติดคู่นะครับ เราก็ประกบนะครับผม เอานก ที่อายุน้อยกว่านะครับ แล้วก็สู้บ้างไม่สู้บ้างมาประกบให้เขาเล่นนะครับ อย่างเงี้ยครับ เพื่อจะดึงใจเขานะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะเริ่มเลาะตีนะครับ เราประกบอยู่ประมาณสัก3 นาทีนะครับ ผมไม่ต้องนานนะครับ ประมาณสัก3 นาที ให้ มันมีอาการสู้คึกนะครับ เขาจะเริ่มเลาะตีร้อง บางทีก็อาจจะมีลิก จนอารมณ์เขาพีคสุด จังหวะที่เขาอารมณ์ค้างเราจะเอาออก นะครับ พอเราเอาออกปั๊บเนี่ย เราจะเห็นอาการว่าเดี๋ยวเขาจะคึกมาก เขาจะร้องลิกร้องลิก นะครับ นกตัวขวาเนี่ยนะครับผม ไปโดนคู่มานะครับ ไปโดนคู่มาแล้วก็ทำให้ อาการของการขึ้นราวเนี่ยร้องปลายปากจากนกที่ action ดีๆ ร้องเต็มลำเขาจะไม่ค่อยร้องนะครับผม แล้วก็ร้องน้อยมาก ร้องไม่เสถียรนะครับจะห่วงที่จะ เล่นกับนกนอกกรงมากกว่านกในกรง วิธีแก้เราก็แก้อย่างนี้ครับ ประกบลูกนกให้เขาตีนะครับ นี่คือวิธีการนะครับผม เราทำสักประมาณ 3-4 นาที หลังจากนั้นเราก็ยกออกนะครับ ยกออก นะครับ แล้วก็ไปแขวนห่างๆนะครับ นี่คือวิธีการในการที่จะแก้ปัญหานก เขาเรียกว่านกติดคู่นะครับ เราต้องทำอย่างเนี้ยประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ เอานก อีกตัวหนึ่งที่สู้บ้างไม่สู้บ้าง สู้ไม่เต็มร้อย มาให้เขาประกบและให้เขาตี พอเราเอาออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มร้องนะครับ ทำจนกว่าอาการของการที่เขาว่อนตัวเมียเนี่ยเขาจะหายนะครับเนี่ยเขาจะร้องดีๆและเริ่มวางคำให้เราฟัง หลักการง่าย ๆก็คือว่า เราทำให้เขาห่วงรบมากกว่าห่วงรักเอาง่าย ๆ ครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ดุดันขึ้น อาการดุดันอยากรบเนี่ยมันจะทำให้ลืมในการที่จะ เล่นกับตัวเมียนะครับผม ถ้าเจอมาทุกครั้งเราก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งครับเจอตัวเมียทุกครั้งเรากลับมาทำอย่างนี้ทุกครั้งรับรองว่าหายแน่นอนนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ สำหรับนกติดคู่นะครับ อย่างที่เพื่อนสมาชิกบอกอาบน้ำตะไคร้บ้างโน่นนี่นั่นบ้างเนี่ยมันแก้ได้ ไม่ตรงจุด บางคนก็บอกว่ามันสาบตัวเมียนะครับ เอาจริงๆสาบตัวเมียเวลาเรามาให้นกอาบน้ำอาบอะไรมันก็ กลิ่นตัวเมียเนี่ยบางทีมันไม่ได้ติดที่กรงหรอกครับ เพราะนก มันได้ยินเสียงมากกว่านะครับ มันได้ยินเสียงมากกว่า วิธีแก้ที่ดีที่สุดแก้ที่จิตใจนกทำให้นกเนี่ยเขา หยุดในการที่จะ คิดถึงตัวเมียนะ ฉะนั้นอันนี้คือคอนเทนต์แรกที่พี่เดียทำให้คือ แก้ปัญหานกติดคู่นะครับ เพื่อนสมาชิกลองไปทำดูนะครับผม รับรองหายทุกตัวครับ ไม่ต้องกลัว ว่าเป็นแล้วมันจะต้องขายนกทิ้ง หรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ตัวนี้เราเล่นได้นะครับ เราทำอย่างนั้นเล่นได้ทุกตัวใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยววันต่อไปมาเจอกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวทำให้วันละคอนเทนต์นะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกติดตามด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปไว้ ทั้งหน้า เฟซและก็ YouTube ฟาร์มพี่เดียนะครับ